สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วกับwasupol วันนี้จะมี ทริคนะครับเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับเพื่อนๆ ก็คือ การตั้งค่าการปลดล็อกประตูนะครับในรถ Revo ทุกเกรดรุ่นเลยนะครับตั้งแต่รถตอนเดียว แคปแล้วก็4ประตูนะครับ ปกติรถ Revo มันจะล็อกเองอัตโนมัตินะครับเวลา เราดับเครื่องแล้วก็ลงรถนะครับ ประตูมันจะเปิดเฉพาะฝั่งคนขับนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ ส่วนฝั่ง ผู้โดยสารนะครับ มันจะยังล็อกอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตอนเดียวแคป4ประตูนะครับ มันก็จะล็อกทุกบานนะครับ โอเควิธีการตั้งค่าง่ายๆนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับแค่เพื่อนๆดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็ลองไปทำตามดูนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ บิดสวิตช์กุญแจนะครับ กุญแจออน แล้วก็หลังจากนั้น ไปที่แผงสวิตช์ควบคุมนะครับก่อนอื่นเลยนะครับให้เรากดสวิตช์ ปลดล็อกค้างไว้5วินาทีนะครับเดี๋ยวลองกันเลยครับ1 2 3 4 5แล้วก็ วางนะครับ หลังจากนั้นนะครับสมมติว่า รถของเราวิ่งความเร็วนะครับถึง 22 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถของเราล็อกนะครับ รถของเราล็อก พอเราถึงจุดหมายนะครับ พอเราถึงจุดหมายเสร็จนะครับ เราก็ดับเครื่องนะครับเพื่อที่จะลงรถ นะครับ ถอดกุญแจนะครับ แล้วก็ เปิดประตูนะครับฝั่งด้านคนขับเพื่อที่จะลงรถ หลังจากนั้นรถก็จะทำการปลดล็อกประตู ทั้ง4บานเลย นะครับ รวมถึงด้านหลังด้วย นะครับ โอเค อันนี้คือวิธีง่ายนะครับ เดี๋ยว ให้เพื่อนๆนะครับลองไปทำตามดูนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ แค่คลิกเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ